อีกแล้วมีทุกวัน
ผิดให้
เด็กๆเห็นภาพไหมคะ
เห็นภาพไหมครูเก่งค่ะ ยังไม่
เห็นไหม
ไม่เห็นครับ เห็นครับ
แล้วครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค
เห็นแล้วครับ
ครับ
เราดูสิเรียนมาถึงจะรู้
ปิดเสียง เปิด
ตรงหา share sound ก่อน
จะดูสองเครื่อง
โอเคอ่ะฟังนิทานรอเพื่อนๆก่อนนะคะ
มา พี่เชน ว้ายิ้ม ยิ้ม
ทำไมไม่เห็นได้ยิน
มันแล้วหรอ
เห็นรูปไหม
เสียงอะไรนะ ฮาไปเปลี่ยน
ภาพขึ้นไหม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมู3ตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมู จึงเรียกลูกหมูทั้ง3ตัวมาใกล้ๆลูกๆที่รัก ได้ เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมู3ตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ไม่ใช่เลื่อนลง
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3 วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
เอา บอก
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค
แกเป็น
อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์
ยังเข้า
พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
มันแล้วมันจะเป็นเคสที่จะบอกมีคนหนึ่ง คนที่เรา
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม
ที่นั่งห้องเด็ก
ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลา1 อาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ
ครบ
วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
แต่ตั้งแต่ ผมยังฟังอยู่ว่า
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย
แต่ ผม
แกทำอะไรฉันไม่ได้
คือการแพทย์
บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่งหมาป่าก็มาที่บ้านไม้ ของลูกหมูตัวที่สองและตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สามโดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่งหมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่3ที่ทำมาจากอิฐและหินและตะโกนใส่ลูกหมูทั้ง3ตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลองเจ้าหมาป่าวายร้ายแกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมากเขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีกแต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าหมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคาและเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิงใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
ช่วยด้วยฉันโดนเผา ช่วยฉันที ช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุดลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมู3ตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูกไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆมันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาลูกหมู2ตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลยพวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขาและใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหญิงคน
เอาละค่ะ ไปแล้วลูกหมูสามตัว เด็กๆเคยฟังนิทานเรื่องนี้ไหมคะ
เคย
เคยแล้ว
เคยค่ะ
วันนี้เราจะ
เคยครับ เคยค่ะ
โอเค
เคยฟังแล้ว
ใครเอาอะไรมาป้ายจอเนาะนี่ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆหันหน้ามาที่จอนะ เราจะเรียนเรื่อง
ค่ะ
การเดินทาง เมื่อกี้เราฟังลูกหมูสามตัวไปแล้ว เขาเดินทางไปทีละบ้าน หมาป่าตามไปพังบ้านทีละบ้านเลยใช่ไหม บ้านที่แข็งแรงที่สุดก็จะปลอดภัยนะคะ
การบ้านให้ลูก
ค่ะ
ทีนี้มาดูสถานที่สำคัญ
เออไว้ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่เมย์
โอ้ยใครมาเล่นจอครูจงเขียนแดงๆเนี่ย
ห้องหลังห้องได้
จะมา อย่าเขียนลูก
วางตรงบันไดก็ได้พี่ทีม
เด็กๆต้องไม่เล่นปากกาที่จอแล้วก็มันจะทำให้มาเอานิ้วมาจิ้มมันก็เป็นสีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆฟังก่อนอย่าเพิ่งจิ้มอะไรนะคะ สถานที่แต่ละสถานที่ในชุมชนมันจะไม่ได้มีแต่บ้านเรา บางหมู่บ้านก็จะมีบ้านเยอะๆ
นั่นแหละมือจิ้ม
บางบ้านก็จะมีสถานที่สำคัญอยู่ใกล้ๆนะคะ
ครับ
เช่น อันนี้สมมุติว่าเป็นบ้านของเรา บ้านเราอาจจะมีใกล้กับโรงเรียน อาจจะใกล้กับ โรงพยาบาล อาจจะใกล้กับ ร้านค้าต่างๆ หรือเซเว่นอีเลฟเว่นที่เด็กๆชอบซื้อของกัน
เอง
อาจจะใกล้สถานีตำรวจ อาจจะใกล้วัด อาจจะใกล้ ห้างสรรพสินค้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มีสถานที่ต่างๆมากมายที่นอกเหนือจากบ้านของเรา เวลาเด็กๆเดินทางมาโรงเรียนหรือไปไหนก็ตาม ในช่วงที่ไม่มีโควิด เวลาเราเดินทางเราก็จะพบเห็นสถานที่สำคัญเหล่านี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้นี่กระดาษของเด็กๆมีอันนี้ด้วย เรียกว่าแผนผัง แผนผังก็คือการทำสถานที่ต่างๆ ย่อส่วนให้เราได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้น ย่อส่วนให้เล็กลงนะคะ แผนผังหรือแผนที่จะทำให้ย่อส่วนให้เล็กลงได้ โดยการทำภาพจำลอง ภาพจำลองก็คือวาดขึ้นมาหรือใช้อะไรประดิษฐ์ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้อง ไปดูของจริงก็เข้าใจใช่ไหมคะ อันนี้ใช้การวาด แล้วก็ติดป้ายบอกไว้ว่าตรงไหนเรียกว่าสถานที่อะไร แล้วก็มีถนน มีรถนะคะ มาครูจงจะอ่านให้ฟังว่าสถานที่ต่างๆ เรียกว่าอะไรอยู่ตรงไหน ให้ดูที่ป้ายวงกลมสีแดงนะคะ เอาละค่ะ สถานที่แรก ค่ะรับเตือนแป๊บหนึ่ง อันนี้เรียกว่า โรงพยาบาล ใครอย่ามาเขียนแดงแข่งกับครูจงนะ อุ้ย วงแรกอันนี้บ้านของหนู ครูจงมีวงงานสีแดงมีคนมาวงแข่งด้วยจะงงนะคะ บ้านของหนูสมมุติว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเด็กๆทุกคนเลยเห็นไหมคะ ครูจงเอาลูกศรมาชี้วนๆเห็นไหมคะ บ้านของหนูนะคะ อ่านว่าบ้านของหนู อันนี้อ่านว่าโรงเรียนมีรอเรือสองตัวเห็นไหมคะ โรงเรียนนะคะ นี่อ่านว่าโรงเรียน วงต่อไป เรียกว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลเอาไว้รักษาผู้ป่วย จะมีคุณหมอ มีนางพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ เวลาใครป่วยก็ไปโรงพยาบาล ไปให้คุณหมอรักษา ให้คุณหมอตรวจดูนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้อ่านว่าร้านค้า ร้านค้าอาจจะเป็นร้านเล็กๆค่ะ
ร้านค้า
ร้านเล็กๆก็มี หรือแม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นเราก็เรียกว่าร้านค้า เป็นสถานที่ที่ขายสินค้า เครื่องใช้ต่างๆ ขายขนมนะคะ เด็กๆก็ไปซื้อที่นั่นได้ แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังโควิด เราจะไปไหนต่างๆ หลายๆที่ไม่ได้ ไม่ปลอดภัยนะคะ อันนี้อ่านว่าสถานีตำรวจเห็นไหมจงวงสีแดงไว้ข้างล่างนี้นะคะ สถานีตำรวจ เอาไว้ที่ที่ตำรวจทำงาน มีความเดือดร้อนอะไรไปแจ้งความตำรวจก็จะมาดูแลความปลอดภัยนะคะ อันนี้อ่านว่าห้างสรรพสินค้า ก็เป็นร้านค้าชนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นร้านค้าใหญ่ๆ อย่างเช่น เดอะมอลล์ เซ็นทรัล อย่างนี้นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าอันสุดท้าย อันนี้บ้านครูจงกลนี่
เทอร์มินอล
บ้านครูจงกลนะเนี่ยอันสุดท้าย อันแรกบ้านของเด็กๆนะคะ อันนี้บ้านครูจงกล เอาละค่ะ ถ้า ในกระดาษของเด็กๆจะมีคำถามอยู่ แต่ครูจงจะยกตัวอย่าง
ดูเหมือน กูจะโกใจเล็กนะ
จ้ะ ครูจงจะมีคำถาม แต่ว่าจะแสดงการทำให้ดูแค่หนึ่งครั้ง แต่มีคำถามหลายคำถาม มีหลายโจทย์ให้เด็กๆ ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆทำนะคะ ครั้งนี้แหละเราจะได้ใช้เชือก เอาละค่ะ
อ๋อ
ครูจงบอกว่าข้อหนึ่ง บ้านของหนู มาหาบ้านครูจงกล ไกลแค่ไหนมาดูกัน เอาเชือกวางลงในภาพนะคะ บ้านของหนูนะเอาตอนแรกก็วางตรงนี้ เด็กๆอย่าเพิ่งวางก็ได้ค่ะ ฟังให้จบก่อน ดูต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ ถ้ามันยาวเดี๋ยวจะจับไม่ไหว หรือถ้าเชือกไม่พอครูจงว่าเหมือนเชือกมันจะสั้นไปนะเนี่ย ต้องเอาถ้าใครไม่พอหาให้คุณแม่หาเพิ่มนะคะ เอาได้อะไรก็ได้ เอามาใช้ต่อถ้าไม่พอนะคะ อันที่หนึ่งจากบ้านของหนูมาบ้านครูจงกล เอาเดินทางนะคะ ดูเส้นสีแดงเดินออกจากบ้านของหนู ตึ๊กมาขึ้นถนนเห็นไหมคะ เดินมาตามถนน เอาเชือกลากมา เห็นหรือยัง เห็นเส้นสีแดงไหมคะ
เห็นค่ะ
ค่ะ บ้านหนูมาตามถนนตรงมา แล้วก็มาบ้านครูจงกลไหม เส้นสีแดงนะคะ
เห็นค่ะ
เด็กๆใช้เชือกวัด
เห็นค่ะ
แล้วเด็กๆก็เอาไปวางที่กระดาษแผ่นนี้ ตรงจุด A จุด A คือบ้านหนูมาบ้านครูจงกลก็วางลงไปตั้งแต่เส้นสีดำข้างล่างตรงตัว A ติดสูงขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ว่าจะถึงเลขอะไรก็ไม่เป็นไร ก็ตัดมาเท่าที่บ้านหนูมาถึงบ้านครูจงกลแล้วก็ไปติด เศษทากาวก็ได้นะคะ หรือใช้เทปใสก็ได้
ถึงเลข10ครับ
ครับ ไม่รู้ถึงเลขอะไรไม่รู้ต้องลองวัดดูก่อน เดาไม่ได้ต้องเอาเชือกมาติดถึงจะรู้ว่าถึงเลขอะไร ต่อมานะคะ จุด B จุด B ก็จะมีโจทย์อีกว่าจากไหนถึงไหน จุด C ก็มีอีก D ก็มีอีกให้ทำวิธีเดิม แต่มาดูว่า B C D E คือจากไหนดูตรงนี้ค่ะ ให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังนะคะ ข้อหนึ่งบ้านหนูมาถึงบ้านครูจงกลเรียกว่าจุด A หนูก็ไปติดเชือก ข้อสองบ้านหนูไปโรงเรียนเรียกว่าจุด B นะคะ ไปตามไปติดที่จุด B จุดที่สามโรงเรียนไปห้างสรรพสินค้าไปติดที่จุด C นะคะ ข้อสี่ จากร้านค้ามาบ้านครูจงกลเป็นจุด D D ดอ D นะคะ ข้อห้าบ้านของหนูไปร้านค้าเรียกว่าจุด E ทำให้ครบ A B C D E เสร็จแล้วไปอ่านว่าแต่ละที่ยาวไปถึงเลขอะไร ก็ไปเติมตัวเลข เช่น ข้อหนึ่งไปถึงจุดอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็เติมตัวเลขไป ความยาวของเชือกไปถึงเลขเส้นไหนก็อ่านค่าแล้วก็มาเติมนะคะ ส่วนข้อ6ถามว่าจุดที่มีระยะทางยาวที่สุด ก็คือจุด
ไปฟังนี่ยังจำไม่ได้เลยมาไปเล่น
A B C D E ให้เด็กๆดูเองนะคะ
เยอะแยะ
ค่ะ
ให้เด็กๆดูเองนะคะว่าแต่ละจุด A B C D E เนี่ยอะไรที่ใช้เชือกยาวที่สุด ก็มาเติมตรงนี้ว่าจุด A หรือ B หรือ C หรือ D หรือ E และอะไรที่สั้นที่สุดก็มาเติมตรงนี้นะคะ ใครยังงงๆอยู่ก็ให้ผู้ปกครองนะคะช่วยอีกหน่อยอันนี้มันจะมีกิจกรรมที่ซับซ้อนนิดนึงก็ให้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยเหลือนะคะ
ทำอะไรก็ไม่
เพราะว่าการจับเชือกเด็กๆอาจจะจับไม่แน่นมากพอ เพราะว่ากล้ามเนื้อมือยังเล็กอยู่ยังน้อยอยู่ยังเป็นมือเด็กอยู่อาจจะกดไม่แน่นทำให้คลาดเคลื่อนนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วย พอกดเสร็จยาวไปถึงไหนก็เอากรรไกรตัด นะคะ แล้วก็ค่อยเอาเชือกมาติดที่แผ่นกระดาษอันนี้ นะคะ ติดลงไปตามคำสั่ง A B C D E แถวล่างนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกันจุดไหนยาวที่สุด แปลว่าไกลที่สุด จุดไหนสั้นที่สุด แปลว่า สถานที่ที่เดินทางไปนั้นน่ะสั้นกว่าหรือใกล้กว่าดูจากการใช้เชือกที่ยาวกว่าหรือสั้นกว่าเป็นหลักนะคะความยาวเชือกก็จะยาวถ้าเดินทางไกลเชือกก็จะยาวแต่ถ้าเดินทางใกล้เชือกก็จะสั้นนะคะ
ครับ
คราวนี้อยากรู้ว่าใครเข้าใจแล้วใช้วิธียกมือค่ะ ใครเข้าใจยกมือหน่อยค่ะ โอเคแต่ถ้าสงสัยอะไรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะแต่ถ้าผู้ใหญ่ยังสงสัยอีกก็ ให้ไลน์มาถามครูจงในไลน์ นะคะโอเคสำหรับวันนี้ เดี๋ยวขอดูหน้าเด็กๆชัดๆหน่อยสิเนี่ย มีใครเข้ามาบ้างเมื่อกี้ยังดูไม่ชัดมัวแต่เปิดนิทาน โอ้ยเห็นปากจูใครนี่
เข้ามา27แล้วเนี่ย
ปากจูใครนี่ ฟังชัด ไหนดูซิใครอยู่ตรงไหนมะนาวขึ้นไปบนท้องฟ้าเหรอ ไปอยู่ในอวกาศเหรอมะนาวกับมะตูม เอาละค่ะเดี๋ยวครูจงจะถ่ายรูปสอง
ใบบุญด้วยค่ะคุณครู
ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปสองรูปเพราะว่าเด็กๆอยู่ล้นจอ นะคะเอาละค่ะ
ยิ้มที่
ท่าที่หนึ่งยิ้มหวานหนึ่งสองสาม อันนี้รูปที่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยว จะส่งรูปที่สองให้ เดี๋ยวส่งรูปที่หนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยิ้ม
อันนี้
เป็น แล้วกันเคลื่อนแบบ
รูปที่หนึ่ง จะถ่ายรูปที่สองนะคะ
เป็นอย่างนั้นเลย
รูปที่สองฟังก์ชันเอามือออกมองไม่เห็นหน้า ยิ้มหน่อยนะคะ โอ้ยกันจังแก้มกับแขนเต็มจอแล้ว
ยิ้มเป็น
หนึ่งสองอุ้ยเดี๋ยว จงคลิกผิด โอ้ยใครเพิ่งมา หนึ่ง สองสามยิ้มค่ะ โอเค
แต่งเอกอ๋อหัวใจกันแหละ ไปดีกว่ามั้ง
ทีนี้จะบอกว่า แจ้งผู้ปกครองนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมีแบบฟอร์มรบกวนผู้ปกครองอีกแล้วจะสอบถามข้อมูลแล้วก็ไม่ใช่อะไรค่ะคือเราอ่ะจะมีประชุมโครงการของสเต็มนะคะเป็น2ห้องเรียนทั้งอนุบาล2อนุบาล3ในอนาคตอาจจะประมาณสักวันที่4กันยานะคะเพื่อเก็บข้อมูลในเรื่องการจัดเรียนการสอนในลักษณะที่เรากำลังทำอยู่นะคะทั้ง2ห้องเรียนทั้งอนุบาล2อนุบาล3เพื่อสะท้อนข้อมูลจากผู้ปกครองเอามาปรับปรุงการเรียนการสอนนะคะถ้าเกิดมีปัญหาบกพร่องประการใดจะได้ รับทราบและเราจะได้แก้ไขร่วมกัน อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับผู้ปกครองในช่วงนี้ ก็มีความจำเป็นต้องทำแบบนี้จริง ๆนะคะ คุณครูก็พยายามปรับวิธีการมาเรื่อยๆ ว่าวิธีไหนที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้ได้มากที่สุด
อันนี้สวยดีอ่ะ
ถึงแม้ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ ก็เลยอาจจะเป็น
จากบ้านของพี่จ๋าจากบ้านหนูไป
ภาระบ้าง ในบางหน่วยเนี่ย ในบางหน่วยบางเรื่องนะคะ
ถึงโรงเรียน
ในบางหน่วยบางเรื่องเนี่ยครูจงวางแผนจะสอนไว้ตอนปิดเทอมเราจะวางแผนกันไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าปีนี้เราจะเรียนอะไร บางหน่วยสื่อเยอะครูจงต้องมาปรับตัดออก เพราะว่า กลัวว่าถ้าเรียนแบบนั้นแล้วผู้ปกครองต้องไปหาอุปกรณ์เยอะ จะเป็นภาระครูก็เปลี่ยนหน่วยไปเรื่อยค่ะ ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่ครูวางไว้เลยนะคะ เพื่อให้สะดวกท่านผู้ปกครอง หน่วยต่างๆ จึงถูกปรับถูกเปลี่ยนเพื่อให้ไม่รบกวนผู้ปกครองจนมากเกินไปในการหาอุปกรณ์การเรียนนะคะ เพราะว่าถ้ามาโรงเรียนครูก็หาให้ทุกคนอยู่แล้วไม่เป็นภาระนะคะ ก็ทำความเข้าใจร่วมกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะส่งแบบฟอร์มไป แล้วจะนัดวันน่าจะเป็นให้เป็นวันหยุดนะคะ เพื่อเราจะประชุมพร้อมกันได้ทั้งสองสายชั้นนะคะเพื่อสะท้อนผลการเรียนอันนี้แล้วมาปรับปรุงร่วมกันค่ะ ก็ขอบพระคุณผู้ปกครองนะคะ ที่ดูแลช่วยเหลือเด็กๆ ช่วยเป็นครูที่บ้าน <laughs> เปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนบ้านเป็นโรงเรียนนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ เด็กๆไปวัดระยะทางการเดินทางกันนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบ
สวัสดี
คุณครูบ๊ายบายจ้า
าย ค่ะทำใบงานนะคะลูกอย่าปล่อยทิ้งไว้นะ
คุณครู
ทำเองได้ทำเลยอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้งานเยอะนะคะ
ไอซีเจ บ๊ายบายเอ
โอเค บ๊ายบาย
ไปค่ะ
บ๊ายบาย
เรียนทำไมเลิกเร็ว
แล้ว
แล้ว